อ้าวแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ เดลต้าฟอส Mobile ในโหมด Operation เพื่อจะเล่นด่านคุกนะครับผมเราตัดไปต้องเข้าเกม โอเค เข้ามาในเกมแล้วครับผม ตอนนี้ก็ ผมไม่ค่อยเล่นเก่งอะไรมากนะส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายเล่นแบบ เจ้าอย่างไงดีหาของระวังตัวครับผม แต่สำหรับผมนะผมว่าตาเนี้ยผมไม่รอดแน่ โอ้ยยิงไม่โดนด้วย โอ้ยโดนยิง คือว่าผมก็ อยากเล่นด่านคุกที่เข้ามาใหม่หลังจากอัปเดตวันที่เก้าที่ผ่านมาครับผมอยากจะลองเล่นมากแต่ก็ เลเวลใช้เลเวลสามสิบสามถึงจะสามารถเล่นได้ เลยต้องมาเล่นเพื่อเอาเลเวลครับผมตอนนึงผมขอใส่เกราะก่อน ลืมซ่อม ก่อนเริ่มเกมผมลืมของซ่อม นะครับ มีอะไรไหมอันนี้ โอ้โหเข็มฉีดยา เอามาทำไม มันได้ยินเสียงคนอยู่ข้างในไซต์เออโรงงานปูนซีเมนต์ครับผมเสียงปืน เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะ จะมีไหมเนาะ มีก็ขออย่าเป็นพวกเก่งๆนะอยากหาของเวลจะได้ขึ้นไวๆ เล่นด่านนี้ทีไรมันจะมีด่านหนึ่งอยู่ที่ผมค่อนข้างจะเล่นทีไรเสียวสันหลังทุกทีมันจะเป็นด่านโล่งๆนะผม ไม่ค่อยมีที่กว้างแบบนี้นะอุ้ยอะไรวะไหนวะไม่เห็นไปไหน นั่นไงเห็นแล้ว เอาดิไปก่อน เครื่องปลดปืน ประตูก็ไม่เปิดดีๆนี่ต้องเทไปก่อน ไม่มีการ์ด เปิด ตรงนี้มีตู้เซฟครับผมไม่รู้เซฟหรือว่าแท็บเล็ตนะอันนี้ยังไม่รู้ อุ้ยตรงนั้นก็มี เยอะแถวเนาะ เดี๋ยวไปก่อน ตัวละครใหม่ครับผมเทมเพลต ได้เมื่อวานนี้ไหนขึ้นไปดูดิมันคือตู้เซฟหรือว่าแท็บเล็ต กระตุกนิดนึงนะในคลิป แท็บเล็ตเออก็ไม่นิดหรอกครับก็กระตุกเยอะอยู่ในคลิปก็ เพราะตอนเล่นนี่ก็กระตุกครับผม โอ้โหสูงสูง ระเบิดกิ้งไปก่อน ก็จะเล่นยากๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมกระตุก มาดิ จะซ้ำซ้ำไม่ได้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 เอ๊ะเอ๊ะตัวนั้นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วนะถอยกลับก่อน เครื่องสลิงของเทมเพลตคือจะดึงเรากลับครับผม ดึงแบบ emergency นะถ้าหากว่าเราแบบ โดนยิงจนแทบจะล้มแล้วมันจะดึงเรากลับมาเลยซึ่งก็จะสามารถชุบตัวเองได้ครับผม ไม่รู้ได้กี่ครั้งนะเพราะตอนนั้นผมเล่นในเออ เป็นโหมดเป็นโหมดปิดตายครับ มันก็เลยชุบได้ผมชุบได้สองครั้งอะไรนะผมก็โดนยิงแล้วผมก็โดนซ้ำเลย อ่า ซ้ำเบาๆไป ไม่ต้องกดค้างประหยัดกระสุน เหลือนิดเดียวเอง สงสัยตานี่พกกระสุนมาน้อยนิดนึง เสียงนกเสียงไก่ดังชิบเป้งเลย การตัดของผมจะเอาเป็นไอ้จอซากไอ้จอกริดของทีวีมาใส่นะผมก็เลยจะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ก็เลยต้องเอาจอกริดของโทรทัศน์มาใส่เอ้ยข้างหลัง มาเดมาเดมาเด เอาล่ะเราผมก็ขอรูดของก่อนครับเราจะตัดไปตอนรูดของเสร็จเลยนะครับแล้วไปเปิดตู้เซฟ โอเคแกปวดสักนิด แท็บเล็ต ซ่อมไม่ได้เต็มแล้ว ผมฟังรหัสมอสไม่เป็นนะผมก็เลยกดสุ่มเดาๆไป แล้วก็ภาวนาให้มันถูกไวๆแค่นี้แหละครับ สี่สี่ศูนย์ป่ะสี่ศูนย์เก้าไม่สี่สี่ศูนย์หนึ่งอ่ะไม่ใช่สี่ศูนย์สาม แรมครับผม ไปตรงนู้นเลย เอาล่ะต่อจากนี้ผมว่าผมจะไม่ตัดแล้วนะผมจะแบบยาวๆไปเลย อะไรแบบวะ อ๋อบอทโอเค ปิดชีพโอ้ไม่ได้ไกลเกิน ฟันอะไรล่ะครับ ประหยัดกระสุน ไปกันต่อ ไม่ต้องคิดอะไรมาก น่ากลัวกับผู้เล่นมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับจระเข้ครับผมกัดแรงเป็นบ้า กัดทีมันเอาขาไปด้วยเลยนะ มันไม่ได้เอาเอาไปแค่แบบเศษเนื้อขาเลยนะมันเอาไปทั้งขาเลยครับผม หวังว่าจะไม่เจอนะโอเคแล้วไป เจอถ้ามันไปใกล้มันมากมันก็ไม่ทำอะไรเราหรอกรับไปเลยกันภารกิจจะกำจัดเป้าหมายมูลค่าสูง ยิงบอทครับผม เงินหนึ่งหมื่นจะใช้ถอนกำลังมันจะมีจุดตรงนี้ถอนกำลังด้วยเงินแล้วมันอยู่ใกล้สุด ผมก็เลยกะว่าจะใช้ นะครับก็เลยเก็บเอาไว้แต่ก็ต้องไปเอาตู้เซฟก่อนด้วยค่อยๆไปทีละตัว กูวืด ไหนดูดิ อยู่นู่นนะเราอะโดนดิ อุ้ย สองตัวยืนเรียงกันนี้ก็หวานหมูภารกิจเสร็จสิ้น ได้เงินหนึ่งหมื่นแต่บอทยิงดังมาก อยู่ก่อน เห็นไหมฮะตรงนั้นอะไอ้ควันเขียวๆนั่นแหละครับมันต้องใช้เงินในการออกไปครับหมื่นหนึ่ง ภารกิจหนึ่งได้หนึ่งหมื่นพอดี ไม่ก็หาโดจากกล่องดูก็ได้ถ้าหากว่ามัน ไปทำ quest มาแล้วนะ นะครับตอนนี้ก็มาถึงโรงไฟฟ้าแล้ว โรงไฟฟ้าใหญ่นะไม่ใช่โรงไฟฟ้าเล็ก มันเป็นโรงปั่นไฟครับผมได้ยินเสียงปืนจากทางนี้ผมก็เลยจะลองเข้าไปดูเลยอย่างตัวนี้มีตู้เซฟเซฟใหญ่ด้วยนะเซฟที่มีมงกุฎครับผม วางเครื่องอันนี้ไว้ก่อน โดนยิงจะได้ถอยออกมาได้ โอ้เสียวสันหลังเด้เนาะ ข้างล่างไม่มีนะ ไปดูข้างบนก่อน เฮ้ย นิ่งๆสิอุ้ยยิงไม่โดนมันต้องยิงเข้าตรงกระจกหน้าต่างมันนะครับกระจกตรงดวงตามันอะ นี่เสียงข้างล่างมันมีเราเปิดตู้เซฟก่อน หนึ่งหก D F U P มันอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้อะ เสียงปืนใกล้มากเสียงเดินก็ใกล้ มันยิงตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูกัน โอ้ยตกตกตก โอ้ขาหัก อืม จนได้ กะว่าจะโดดออกไปดีๆเผลอกดวิ่ง เผลอลากลากปุลากเออจอยสติ๊กเดินไกลเกินไปวิ่งลอยลงไปแล้วผม อืม ขาหักเลย แกปวดอีก เจ็บ เอ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนใช้อุปกรณ์ครับผม อันนั้นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ดูผิด อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยข้างใต้ข้างใต้เอาไปก่อนอันนึง ไม่เป็นไร อีกอันไป เสียงอยู่ใกล้มากน่ากลัวเนี่ย เอ้ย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 เออ โอ้โหรู้งี้ผมน่าจะเปิดตู้เซฟให้เสร็จก่อน ตัดตัดเลย โอเคตอนนี้ก็เวลถึงแล้วครับผมหลังจากที่แพ้ไปเมื่อกี้นะ แต่ผมทำไมผมยังใช้ไม่ได้อะ หรือมันต้องรอเวลา ไม่รู้ดิครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะแต่ว่าผมยังงงอยู่เนี่ยเนี่ยเวลก็ถึงละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ What the แมว เออมันไม่ได้จริงอะ งั้นไว้เราดูคลิปหน้าครับผมเพราะคลิปหน้าอาจจะได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เลยนะครับผมบ๊ายบาย